สวัสดีครับผมผมคุณสิทธิ์นะครับคุณสิทธิ์ดีบูลนะครับผมวันนี้ผมมาส่งสินค้าให้กับลูกค้านะครับที่ นะฮะ สาขาของเคอรี่นะครับผมถ้าท่านใดมีปัญหาเรื่องปวดข้อปวดเข่านะครับอย่าลืมสั่งกับผมนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมารีวิวในการส่งสินค้านะครับ ตามกันมาเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็ มาส่งสินค้าเหมือนเดิมนะครับ
จะทักไหมเธอเหงื่อแตกแล้วน่ะ
สิบห้าบาท
ไอคิวเหรอ
เออ
เอาถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่นี่อ่ะ
ต้องดูสี่ทุ่มขึ้นไปแล้วดูตอนวันอาทิตย์ดูไม่ได้อะไรของมันไม่รู้เยอะอะ เลยยอมเสียแม่งเลยสิบห้าบาทเอาวะ เดือน
นี่นะครับวันนี้มีจัดส่งปลายทางอยู่ที่จังหวัด บุรีรัมย์นะครับผมหนึ่ง นี่ครับท่านสั่งมานะครับ หนึ่งท่านแล้วก็มีจังหวัด
เมื่อคืนกะว่ากูได้ดูฟรีแน่เลย
ยะลานะครับ นะอยู่ยะลานะครับก็สั่งมาเหมือนกันนะครับผม
มาอีกแล้ว
นะครับ
มาดิยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
บ่ายสามนะ
เซ็งเมียอยู่เสือกลืมของอีก ต้องวิ่งกลับไปเอาอีก
เกินบ่ายสามหนูคิด คิดค่าน้ำสิบบาท
ท่านใดนะครับที่มีปัญหาเรื่องปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกนะครับผมเราสั่งสินค้าจากบริษัทจากสำนักงานใหญ่มีนบุรีนะครับผมผมรหัส เอส เอ็ม เก้าเก้าหนึ่งเก้า นะครับสามารถตรวจสอบได้เลยนะครับว่าเป็นของแท้แน่นอนนะครับแล้วก็จะส่งสินค้าให้กับลูกค้าทุกวันนะครับผมนะไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ ผมมีออเดอร์เข้ามาผมก็จัดส่งให้ทันทีนะครับทุกๆวันเลยนะครับ ซื้อสินค้ากับผมได้ของแท้แน่นอนนะครับผมคุณสิทธิ์ดีบูลนะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เก้า แปด สอง สาม สอง ห้า นะครับ วันนี้มีจัดส่งนะครับ สองจังหวัดนะครับผมวันนี้นะฮะ สำหรับท่านใดที่สนใจในส่วนของสินค้านะครับครับแล้วก็สามารถโทรมาปรึกษาผมได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปส่งสินค้ากันครับ สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็จะส่งสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะฮะ ใครที่มีปัญหาเรื่องสินค้าปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกนะครับผมก็สามารถเข้าไปดูในเพจของเราได้นะครับผม ในส่วนนี้นะครับผมจะส่งสินค้าให้กับลูกค้าทุกวันนะครับ นะ มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกนะครับกระดูกทับเส้น มือชาเท้าชานะครับผมก็ สั่งสินค้ากับเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวันนี้นะครับเดินทางกลับก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ